คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเปิดภาพบรรยากาศตอนกลางวันขึ้นมาก่อนก็ได้ฮะ ที่อนุสาวรีย์ประชาขออภัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม
ค่ะ
กลุ่มประชาชนรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ก็มีการเดินทางไปร่วมการชุมนุมครั้งนี้ด้วยเห็นบอกนัดชุมนุมใหญ่ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมีแนวโน้มว่าจะนัดชุมนุมใหญ่อีกทีหนึ่งหลังจากได้นายกคนใหม่แล้ว
อืม
หลังจากสภามีการเปิดให้โหวตนายกเลือกนายกคนที่สามสิบสองถ้าได้ออกมาแล้วยังเป็นเพื่อไทยเหมือนเดิม
ค่ะ
ทางแกนนำเขายืนยันเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอามวลชนเนี่ยไปกดดันต่อ คุณผู้ชมฮะแล้วบรรยากาศเอาดูบรรยากาศหน่อยตอนที่ช่วงที่กลุ่มมวลชนเริ่มมาแล้วก็มีการปราศัยขึ้นเวทีเอาตอนเย็นเลยก็ได้ฮะสิบเจ็ดนาฬิกาก็ได้ตอนช่วงที่เห็นบอกว่ามีการร่วมกันร้องเพลงแล้วก็ปราศัยบนเวที มีบางช่วงบางตอนเนี่ยเออต้องบอกว่าคนที่มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือโบกธงชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่วันนี้เห็นบอกว่าคนเนี่ยอาจจะไม่ได้หนาแน่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าเข้าใจว่ารอดูท่าทีสถานการณ์อยู่
อืม ค่ะ
นี่คุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่ากำหนดการในการร่วมชุมนุมครั้งนี้จะถึงเวลาประมาณสักสามทุ่มแต่ตอนนี้สามทุ่มห้านาทีแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศสดๆกันคุณผู้ชมฮะบรรยากาศสดตอนนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นยังไงกันบ้างเห็นบอกว่าคุณจตุพรพรหมพันธุ์ขึ้นปราศัยอยู่บรรยากาศสดๆขณะนี้ติดตามจากน้องต้าชัญญาเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับการชุมนุมของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับซึ่งผู้ชุมนุมก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนั่นก็คือยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม และปี สิบสี่ ปี สี่สิบสี่ และยังคงเน้นย้ำว่าไม่ต้องการแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแกนนำคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยทางต่างขึ้นเวทีประสัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยวันนี้ผู้ชุมนุมไม่แสดงจุดยืนสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่จะเป็นการเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ และต้องการให้รัฐบาลใหม่ยึดถือข้อเสนอ หก เงื่อนไขของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็บอกนะครับว่าการชุมนุมในวันนี้เกิดจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีความพยายามจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่อีกครั้งหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยสื่อมวลชนที่โดยมวลชนที่มาชุมนุมกันในวันนี้มีจุดยืนไม่เอาระบอบทักษิณ โดยมองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นโมฆะพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกคนไหนของพรรคก็ถูกทำให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งล่าสุดก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรแถมยังจะเสนอให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นพรรคขายชาติเลยก็ว่าได้ เมื่อถามถึงนายอนุทิน ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีความเหมาะสมในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองหรือไม่ก็บอกว่านายอนุทินเนี่ยนะครับก็ยังมีข้อครหาและก็มีคดีต่างๆอยู่วันนี้ยังมองไม่เห็นว่ามีนักการเมืองคนไหนที่เหมาะสมกับการเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและมองว่าสถานการณ์ของพรรคการเมืองต่างๆในช่วงนี้เปรียบเสมือนกับหมาที่กำลัง แย่งชามข้าวกันกิน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังบอกอีกนะครับว่าทางออกที่ดีที่สุดของประเทศไทยณวันนี้ก็คงจะต้องเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติเป็นคนกลางที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์เพราะเชื่อว่าคนดีๆในประเทศยังมีหลงเหลืออยู่บ้างสถานการณ์บ้านเมืองณวันนี้มองว่าต้องปฏิวัติแต่คนไทยไม่ชอบการปฏิวัติดังนั้นต้องหาคนกลางมาหาทางออกในสถานการณ์บ้านเมืองในครั้งนี้ไปฟังเสียงครับ
คือต่อต้านไม่เอาระบอบทักษิณไง เพราะหลังจากที่อุ๊งอิ๊งโดนศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาเนี่ยนะ อ่าก็พยายามที่จะจัด เลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่โดยเพื่อไทยก็เหลือแคนดิเดตอีกคนคือคุณชัยเกษมใช่ไหมส่วนคุณอนุทินก็จัดสู้ไง เมื่อจัดสู้ทุกคนก็เสียงไม่พอก็ต้องไปหาพรรคประชาชนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เขาจะดำเนินการกันต่อ แต่สำหรับ ใครอะไรก็แล้วแต่นะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นโมฆะพรรคแล้วนะเศรษฐามาเป็นนายกก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับอุ๊งอิ๊งเป็นนายกก็ถูกตัดสิทธิ์ ชัยเกษมยังไม่ได้เป็นก็มันพรรคเป็นอย่างเงี้ยนะจนกระทั่งได้ชื่อว่าพรรคขายชาติแล้วแล้วมันจะเป็นได้อีกได้
ด้านนางสาวสกุลรัตน์ชูยอดประชาชนที่มาชุมนุมในวันนี้ก็บอกนะครับว่าเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการเพื่อมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าพวกเราไม่ต้องการแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่มาจากพรรคเพื่อไทยเพราะประเทศไทยตอนนี้บอบช้ำมามากพอแล้วแต่มีมีแต่นักการเมืองเข้ามาหาผลประโยชน์ของตนเองอยากให้รีเซ็ตระบบการเมืองใหม่แล้วนับหนึ่งใหม่ไปพร้อมๆกันตอนนี้ยังไม่มีนายกคนไหนที่อยู่ในใจเพราะเชื่อว่าหากได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองเข้ามาเชื่อว่าจะมีการชุมนุมประท้วงแบบนี้ไปเรื่อยๆสงสารประเทศไทยเพราะประชาชนไม่เคยอยู่ในสมการนี้ เราเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดาไม่มีเสียงมากพอที่จะไปชี้เป็นชี้ตายนักการเมืองทำได้เพียงมาชุมนุมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในวิถีประชาธิปไตยไปฟังเสียงครับ
สู้กันมาตั้งนานแล้วค่ะ ดูสิกฎหมายยังไม่เคารพเลยคุกก็ไม่ยอมติด เออแต่เราประชาชนอย่างเราทำอะไรผิดนิด โน่นโดนจับแล้วค่ะ จริงๆอะนะด้วยใจจริงอะอยาก reset ประเทศค่ะ หมายความว่ายังไง ก็คือล้างไปให้หมดเลยแล้วก็นับหนึ่งใหม่อะค่ะ ค่ะ ประเทศนี่แปลว่ายังไง ก็คืออยากได้คนที่ดีๆ สะอาดอ่ะ อันนี้มันเกาะก่อนมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ เข้ามาก็วนวังวนอยู่อย่างเดิมอ่ะ เราก็ต้องมานั่งไล่อยู่อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดได้มาอีก เราก็ต้องมานั่งอยู่อย่างนี้อีกเหรอคะ แล้วเราเราก็แก่ลงไปทุกวันเนี่ย จะเจ็ดสิบใช่ พอเห็นเขาก็อดไม่ได้อีกค่ะ มันเหมือนข้าวไปในสมองอะ อดไม่ได้เราก็ต้องมาอีก ไปถ้าเราไม่มาเราก็ไม่สบายใจอ่ะเหมือนไม่ได้มาคนก็คนอื่นที่เขามาลำบาก
แน่นอนที่สุดนะครับว่าด้านหลังของผมนั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็คือว่ากำลังปราศัยอยู่บนเวทีและมีมวลชนกำลังฟังปราศัยกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งสถานการณ์บรรยากาศการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะดำเนินการไปถึงตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ถ้าฟังจากน้องต้าบอกขยับไปตอน ยี่สิบสองนาฬิกาคาดว่าไม่เกินถูกไหม
ค่ะ
กำหนดเดิมเนี่ยบอกว่าสามทุ่มแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการจบซึ่งขณะนี้เองเนี่ยไม่แน่ใจผมขออนุญาตเปิดบรรยากาศหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้ช่างภาพจับไปที่คุณจตุพรนิดนึงเข้าใจว่าเป็นบุคคลที่ขึ้นปราศัยอยู่ขณะนี้อ่ะเดี๋ยวตัดภาพสดๆเข้ามาเลยก็ได้ฮะนี่บรรยากาศคุณจตุพรอยู่ด้านบนเวทีนี่
ใช่ อืม
เปิดเสียงคอคอก็ได้นะฮะ คุณจตุพรเองยังคงปราศัยอยู่ซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญ
ค่ะ
และเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ของการชุมนุมในค่ำคืนนี้แล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามข้อมูลนะฮะเดี๋ยวเปิดภาพนี้ไปคุณจตุพรเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้ก็ยืนยันตามเดิมเลยบอกว่าหกข้อหลักที่เรายื่นเอาไว้ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลขอหกข้อนี้คุณจะต้องทำตามให้ได้ไม่กำหนดว่าใครจะเป็นนายกหรือคนไหนจะไม่ได้เป็นนายกขออย่างเดียวคือ
อืม
ไม่ใช่จากเพื่อไทย
ค่ะ
ที่เหลือก็คือทำตามหกข้อที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยื่นข้อเงื่อนไขเอาไว้นี่ฮะ หกเงื่อนไขที่ว่าก็คือ นายกคนใหม่ต้องไม่มาจากเพื่อไทยแล้วต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ยกเลิกร่างพระราชบัญญัติพรบทรัพย์อิงสิทธิ์อันนี้ตามที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณจตุพรบอกว่าแล้วถ้าหากมันไม่ออกมาเป็นแบบนี้หรือว่า นายกมาจากเพื่อไทย วันที่หกนะฮะ
อืม
หกกันยานี้จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่อนุสาวรีย์ชัยและฝากไปถึงพรรคประชาชนด้วยเช่นกัน
ค่ะ
บอกว่าถ้าหากสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั่งนายก
อืม
เขาจะเดินทางไปที่พรรคแล้วไปกดดันไปสอบถามเรื่องนี้ฟังเสียงคุณจตุพรหน่อยฮะ
เกิดขึ้น ได้แทบทั้งสิ้น ในทางการเมือง เนื่องจากว่ามันยังไม่นิ่ง คือทางซีกเพื่อไทยภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย งัดไม้ตายไม่รู้ว่ามีอำนาจหรือไม่ คือเรื่องการการยุบสภา ที่วันนี้ยกคณะไปเจรจาเนี่ย ด้วยความไม่อับอายเนี่ยนะครับก็ท้ายที่สุดนั้น ก็ยังไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงนั้นพรรคประชาชนเขาจะตัดสินใจอย่างไร แต่อย่างที่ผมบอกว่า นะครับ คณะรวมพลังแผ่นดินยืนกรานไม่เอาแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
นี่คือจุดยืนหลักของ
จุดจุดยืนหลัก และไม่เอาการรัฐประหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าพรรคประชาชนเลือกเส้นทางว่าไม่เลือกใครสักพรรค ก็เท่ากับเป็นการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเพราะจะให้ภูมิธรรมและคณะรักษาการ นะครับจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ซึ่งไม่มีกำหนดระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราเองก็แสดงจุดยืนชัดเจนกันอยู่แล้วว่า ในทางการเมืองนั้นเนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์ นะครับสสพรรคเพื่อไทย ทยอยเนี่ยนะครับออกตามลำดับ
ครับ
จะใช้เอกสิทธิ์ นะครับในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
สาเหตุปัจจัยหลักที่เขาทยอยออกเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ผมเชื่อว่านักการเมืองเขารู้บางคนเป็นแปดสมัยเก้าสมัยนะครับแล้วก็ถูกข้ามหัวจนกระทั่ง นะครับก็เห็นข้างหน้า เขาก็เลือกหนทางอิสรภาพเสรีภาพ
หมายหมายความว่าเขาเห็นฉากกระทัดข้างหน้าแล้วว่าจะ
ว่าเขาหาเสียงยากนะครับเรื่องกรณีไทยกัมพูชาเนี่ยเรื่องทั้งคลิปเสียงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและนโยบายเรือธงก็ไม่ได้สักข้อนั้น นะครับกระแสนี่ต่ำเรียดินเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสสพรรคเพื่อไทยที่ไม่กล้าออกไปไหนเนี่ยเพราะกลัวกระแสพรรค แต่ณขณะนี้กระแสมันไม่เหลือเพราะฉะนั้นก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนี่ผมเองก็เห็นว่าทยอยมากกว่าที่เป็นข่าวนะและมากชนิดที่คาดไม่ถึงด้วยนี่ก็จะเป็นตัวแปรอันหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนั้นสถานการณ์ก็ยังไม่เป็นที่ยุติ จนกระทั่งท่าทีของพรรคประชาชนในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นหนทางการมีเรื่องต่อไปหรือว่าเนี่ยครับจะเป็นทางออกให้กับบ้านกับบ้านเมือง
นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือคุณจตุพร
อืม ค่ะ
ฟังเสียงกลุ่มผู้ชุมนุมหน่อยได้ไหม
อืม
วันนี้เราไปเจอกับป้าลักษณ์ด้วยใช่ไหม
มาลักอีกแล้ว
ป้าสุวลักษณ์ ซึ่งเป็นหน้าประจำที่เดินทางมาตลอดถ้าเราเรียกกันภาษาข่าวบอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงตู่อ่ะนี่แกว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ป้าลักษณ์บอกว่าคือถ้าให้เลือกเนี่ยถ้าอยากได้จริงๆก็แน่นอนก็อยากได้ลุงตู่แหละค่ะเพราะตอนนี้ตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยไม่อยากเลือกใครเลยแต่ว่าส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหมดเวลาแล้วยืนยันไม่เอาพรรคเพื่อไทยเพราะว่าที่ผ่านมาบริหารประเทศไม่ได้เรื่องเลยอย่างเรื่องของชายแดนเนี่ยทหารเหยียบระเบิดจนขาขาดกี่รายไม่รู้ต่อกี่รายแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาชุมนุมแบบนี้ค่ะ
ใจมากเลยที่ว่านายกออก เพราะว่าป้าบอกแล้วไงว่า ให้ใช้ความคิดใช้สมองคิด ว่า เราบริหารไม่ได้ เรายังเด็กอยู่อายุยังน้อยอยู่ ให้ผู้ใหญ่ดีกว่าเพราะป้าก็บอกหนูแล้วว่าหนูบริหารไม่ได้ ขนาดป้ายังไม่บริหารเลย บริหารไม่ได้เพราะหนูต้องบริหารแบบนี้ไม่ได้เลย
ป้าแล้วจุดประสงค์ที่เรามาในวันนี้เนี่ยจุดประสงค์ของเรานี่คืออะไรบ้างจ๊ะ
ป้าอยากให้เพื่อไทยยุบ ไม่เอาเพื่อไทยค่ะอยากให้ยุบเพื่อไทยไม่ต้องแล้วหมดเวลา พอจบ
แล้วมีนายกในใจไหมจ๊ะ
อ๋อแหมในใจเลยเหรอแหมเสียดายว่าท่านเป็นไอ้นั่นแล้วอ่ะ อ่าคนตมนตรีแล้วสิลุงตู่อ่ะ เสียดายอ่ะ หมายอยากให้ลุงตู่มาเป็นก็มาเป็นคนตมนตรีซะแล้วแหม ทำไงดีอ่ะ
นี่อันนี้เสียงของป้าลักษณ์นะ
อืม ค่ะ
ป้าลักษณ์ก็เป็นผู้ชุมนุมมาเราไปเราไปเนี่ยเราเจอตลอดถูกไหม
ค่ะ
นี่บรรยากาศสดๆคู่ไปด้วยซึ่งคุณจตุพรยังอยู่ด้านบนเวทีอยู่ สามทุ่มสิบหกนาทีขณะนี้ เดี๋ยวเปิดเต็มจอก็ได้ฮะตรงคุณจตุพรอ่ะ บรรยากาศการชุมนุมล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมมาท่ามกลางการชุมนุมแบบนี้เห็นบอกว่าคุณพิธาอยู่เมืองนอกถูกไหม
ใช่ค่ะ
และคุณพิธาก็มีการส่งกำลังใจมา
อืม
โดยมีการโพสต์ผ่าน Instagram ซึ่งใน Instagram ของคุณพิธาเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะส่งกำลังใจถึงคุณเท้งแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดคู่กับตอนที่วันนี้คุณเท้งมาที่พรรคหน่อยเพราะณขณะนี้แรงกดดันทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจว่าไปอยู่ที่พรรคประชาชนแล้วว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเอายังไงกันแน่คุณคือผู้กำหนดและกำหนดชะตาว่านายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทยจะเป็นใครคุณผู้ชมวันนี้เองเนี่ยจริงๆคุณพิธาโพสต์อีกภาพหนึ่งไม่ใช่หรอตอนที่เป็นภาพอะ
อืม
จะเป็นภาพสีน้ำเงินอะฉากสีน้ำเงินอะ
ภาพที่ยืนเมื่อสักครู่ค่ะ
อ่า โดยมีการลงเอาไว้แล้วก็เขียนว่านี่ส่งกำลังใจให้แล้วก็แท็กไปที่คุณเท้งถูกไหม
ค่ะ
แต่ตัวเองอยู่เมืองนอก
อืม
ส่งกำลังใจมาแล้วก็ใส่หัวใจสีแดงเอาไว้สีแดงใช่ไหมไม่ใช่สีส้มนะ หัวใจสีแดงเอ๊ะมีนัยยะอะไรอีกหรือเปล่า
ค่ะ
เอ๊ะห
หัวใจมันก็ต้องสีแดงอยู่แล้ว
ัวใจสีแดง แล้ว เราก็คิดไปเรื่อยนะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจแล้วติดหัวใจสีแดงให้กับคุณเท้ง
อืม
นี่เป็นกำลังใจสีแดง
ค่ะ
กลับมาเอ๊ะทำไมไม่ใส่หัวใจสีน้ำเงินด้วยอ่ะจะได้ดูเท่าเทียมว่าเรายังไม่ได้ตัดสินอะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วเปิดผังนี้ขึ้นมาหน่อยฮะกำหนดการประชุมพรุ่งนี้ว่าตัดสินใจใครจะ กำหนดว่าพรรคประชาชนจะเลือกไปที่พรรคไหนจะสนับสนุนพรรคไหนกันแน่ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยหนึ่งกันยายนก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีการนัดหมายกันแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่ตามกำหนดการพรุ่งนี้เลย
ค่ะ
และกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อหนึ่งกันยาพรุ่งนี้จะมีท่าทียังไงอันนี้เรายังตอบไม่ได้ทั้งสองพรรคเข้าไปยื่นข้อเสนอแล้วทั้งภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทย